realme GT 8 Pro กำลังเดินทางถึงตลาดโลก ความสนใจและคาดหวังที่สูงสุด ต้องมาพบกับสมาร์ทโฟนเรือธงใหม่ของ realme ที่มาพร้อมกับสเปคระดับสุดยอดและฟีเจอร์กล้องที่ไม่เคยมีก่อนในตระกูล realme อย่างไรก็ตามตลาดโลกจะต้องรับรองว่าสเปคภาพรวมของ realme GT 8 Pro จะเป็นอย่างไร มาดูกันในการแสดงตัวครั้งนี้ จุดเด่นของ realme GT 8 Pro ที่ต้องจับตาในตลาดโลก พลังงานที่ใหญ่ที่สุดและแบตเตอรี่ที่มีความจุสูงสุด realme GT 8 Pro ถูกขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ตเรือธงแห่งยุค Snapdragon 8 Elite Gen ห้า ที่รับประกันประสิทธิภาพความเร็วและแรงสูงสุดสำหรับการเล่นเกม และการทำงานหนักทุกรูปแบบทำให้รุ่นนี้เป็นตัวแทนของความเร็วและความสามารถในการทำงาน ซึ่งสิ่งที่ทำให้รุ่นนี้โดดเด่นอย่างยิ่งคือพลังงานที่ให้มาแบบจัดเต็มด้วยแบตเตอรี่ความจุสูงถึง เจ็ดพัน mAh เทคโนโลยี เอส ไอ ซี ซึ่งถือว่าใหญ่ที่สุดในกลุ่มสมาร์ทโฟนเรือธง พร้อมรองรับระบบชาร์จไว หนึ่งสองศูนย์ ดับเบิลยู ทำให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมด และสามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจตลอดวัน กล้องที่ดีเพราะได้การจูนโดย Ricoh GR realme GT 8 Pro เป็นสมาร์ทโฟน realme รุ่นแรกที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีกล้องที่จูนโดย Ricoh GR แบรนด์กล้องชื่อดังทำให้มีคุณภาพการถ่ายภาพที่ดียิ่งขึ้นจุดเด่นของกล้องของ realme GT 8 Pro มีอย่างต่อไปนี้ กล้องหลัก ห้าสิบ เอ็ม พี ใช้เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่เศษหนึ่งส่วนหนึ่ง ห้าสิบหก นิ้ว เอฟ หนึ่งจุดแปด ที่มาพร้อมกับโทนสี Photography Tones อันเป็นเอกลักษณ์ของ Ricoh GR ซึ่งมี ห้า รูปแบบเฉพาะทำให้ภาพมีความเป็นเอกลักษณ์ และสไตล์ที่แตกต่าง กล้อง Periscope สองร้อย เอ็ม พี ครั้งแรกของ realme กับกล้องซูม Periscope ความละเอียดสูงถึง สองร้อย ล้านพิกเซล เซนเซอร์ ISOCELL เอช พี ห้า ที่รองรับการซูมแบบ Optical สาม เอ็กซ์ และ Lossless Zoom สูงสุด สิบสอง เอ็กซ์ พร้อมระบบกันสั่น โอ ไอ เอส แบบ Dual เอ เอ็กซ์ ไอ เอส ทำให้ภาพถูกถ่ายมีความชัดเจนและความละเอียดสูงสุด กล้อง Ultra Wide ห้าสิบ เอ็ม พี เลนส์มุมกว้างพิเศษ หนึ่งร้อยสิบหก องศาความละเอียด ห้าสิบ เอ็ม พี ทำให้สามารถถ่ายภาพมุมกว้าง และภาพที่มีความสีสันสดใสได้อย่างง่ายดาย วิดีโอ แปด เค รองรับการบันทึกวิดีโอความละเอียดสูงสุด แปด เค ที่ สามสิบ เฟรมต่อวินาที ทำให้ภาพวิดีโอมีความละเอียด และความชัดเจนอย่างน่าตื่นเต้น นอกจากนี้ตัวเครื่องยังมีฟีเจอร์สุดล้ำอย่างโมดูลยกล้องที่สามารถถอดเปลี่ยนได้ Switchable Camera Bump ทำให้คุณสามารถปรับแต่งรูปลักษณ์ของกล้องตามใจชอบ และเพิ่มความเป็นส่วนตัวได้อย่างง่ายดาย หน้าจอโดดเด่นกว่าเดิม ด้านหน้าของ realme GT 8 Pro มาพร้อมกับหน้าจอ LTPO AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดเก้า นิ้วความละเอียด ระดับ คิว เอช ดี สาม หนึ่งสามหกหนึ่ง สี่สี่ศูนย์ พี เอ็กซ์ และอัตรา refresh rate สูง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ที่ให้ภาพเลื่อนไหลคมชัด และสว่างสวยความสว่างสูงสุดเฉพาะจุด Local Peak Brightness ที่ทำได้สูงถึง เจ็ดพัน nits ทำให้การใช้งานกลาง แจ้งเป็นเรื่องง่ายดาย พร้อมเซ็นเซอร์แกนลายนิ้วมือแบบอัลตราโซนิกใต้หน้าจอเพื่อความปลอดภัยที่รวดเร็ว คุณสมบัติอื่น ๆ ที่น่าสนใจ realme GT 8 Pro ยังมาพร้อมมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่น ระดับ ไอ พี หกสิบหก ไอ พี หกสิบแปด และ ไอ พี หกสิบเก้า ทำให้คุณสามารถใช้งานได้ในสภาพแวดล้อมต่างๆ และรันบนระบบปฏิบัติการ realme ยู ไอ เจ็ด บนพื้นฐาน Android สิบหก ตั้งแต่แกะกล่องทำให้คุณสามารถเข้าถึงแอปพลิเคชัน และบริการต่างๆ ในระบบปฏิบัติการ Android ได้อย่างง่ายดาย ราคาเปิดตัว realme GT 8 Pro เริ่มวางจำหน่ายในตลาดโลก โดยเปิดตัวที่ประเทศอินเดียก่อน ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ด้วยราคาเริ่มต้นที่น่าสนใจคือ realme GT 8 Pro สิบสอง สองร้อยห้าสิบหก จี บี เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปีหรือประมาณ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท realme GT 8 Pro สิบหก ห้าร้อยสิบสอง จี บี เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปีหรือประมาณ สองหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบ บาท realme GT 8 Pro Dream Edition เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปีหรือประมาณ สองหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท สำหรับประเทศไทยคุณต้องรอติดตามกันว่ารุ่นนี้จะวางจำหน่ายในเมืองไทยเมื่อไหร่ แต่นี่เป็นจุดที่ไม่ควรพลาด คุณคิดว่ารุ่นนี้จะมีความสำเร็จในตลาดโลกหรือไม่ คุณคิดว่าสเปคภาพรวมของ realme GT 8 Pro จะเป็นอย่างไร มาถามตัวเองและแบ่งปันเหตุผลกันในกลางคนรู้จักกันได้เลย